Opening พร้อมไป จะหยุดทำไมอะเดินไปเลย อย่านางงาม อย่านางงาม อมยิ้ม มองนี่ มองตรงนี้ วันนี้เครียดมาก นาโตะกินยาแก้เมาเรือไปเม็ดครึ่ง พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เดินอะไรเดินไม่รู้เรื่องเลยมึนเดินไม่ได้เลย หนูตื่นเดี๋ยวนี้เลย หนูตื่นเดี๋ยวนี้เลย
กินน้ำมะนาวไปแล้ว
หนูเดินอย่างเงี้ยรู้ไหมหนูกำลังเดินอยู่อย่างเงี้ย สวยไหมล่ะ ไม่หยุด เดินเลยไม่หยุด พอเสร็จแล้วมากลาง ไม่ เฮ้ย เคยเดินแบบกันเปล่าวะ พอนี่มันคือ finale พอเสร็จแล้วเนี่ย หนูเดินกลับแล้วหนูลงเลยปะกลับไปที่ห้องทำไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยสองคนหมุนไม่เป็นธรรมชาติเลยวันนี้ปะลงปะทีมลูกเกดจะต้องเดินให้มันพอดีพอดี เพราะมันเป็นชุดราตรี แต่เด็กจะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นเองแคมเปญนี้เราจะชนะแน่นอน เพราะว่าเด็กๆเอาชุดกลับบ้านไปสองสามวัน แล้วก็ซ้อมทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นมันไม่ควรที่จะมีการผิดพลาดติดนางงามมากเลย พอไปถึงปลายเวทีอะไม่ใช่เวที Miss Thailand World ค่ะโกโก้ ถ้าวันนี้ทีมลูกเกดแพ้นะ พี่จะส่งโกโก้เข้าไปห้องเชือด
โกโก้ น้องประกวดนางงามไหม <laughs> ไม่ใช่ The Face ปะ
คนที่เดินมานี้คือมะปราง ตอนแรกดูไม่แพงเลย วันนี้ดูแพงมาก
มะปรางหุ่นเขาต้องเป็นนางแบบอะหุ่นเขาก็เป็นหุ่นนางแบบที่ติ๊กถูกหมดทุกอย่างเลยนะเขาจะได้ The Face หรือไม่ได้ The Face ไม่เป็นไรค่ะ แต่คริสอะหวังว่ามะปรางเนี่ยควรจะได้เป็นนางแบบ
วันนี้หนูแบบไม่ไม่ตื่นเต้นไม่เครียดเลย เดินแบบหนูแบบอันดับหนึ่งเลยอะคือแบบไม่ห่วง
เจสซี่เชื่อว่าเจสซี่เก่งกว่าติยาพูดเลยเจสซี่เชื่อว่าเจสซี่เก่งกว่า
นาโตะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เดินอะไรเดินไม่รู้เรื่องเลยมึนเดินไม่ได้เลย
ความรู้สึกก่อนขึ้นคือนัตโตะไม่มีสติเลย เพราะว่ายาที่เรากินไปอ่ะกันเมาเรือ สติหายไปหมดเลย
ดีมากเผ็ดมาก
หน้าเผ็ดมาก หน้าเผ็ดมากหน้าเผ็ดมาก
ที่เห็นว่าหนูจิกตาไม่ใช่อะไรนะ มันสู้แดดไม่ไหวอ่ะเออแต่ก็แบบไม่ได้ ฉันต้องจิกอะไรฉันสวย มองฉันสิฉันสวย
การเดินแบบเนี้ย ทีม B กับทีมคริสยังไงยังไงก็มาเทียบทีมลูกเกดไม่ได้ วิธีการที่น้องเขาหมุนตอนเซตสอง นั่นอะคือหมุนแบบนางแบบ professional จริงๆ B ก็ทำไม่ได้คริสอย่าหวังเลยหมุนแบบนั้นไม่ได้หรอก
คริสไม่ได้เทียบกับเขาแต่ให้ลูกทีมคริสไปเทียบกับลูกทีมเขา พี่จะเอาตัวเองมาเปรียบเทียบเพื่อ
การเดินแบบเนี้ยไม่มีทีมไหนที่จะเดินได้ดีกว่าทีมลูกเกด เทียบไม่ถึงหรอก
คือก็มีบางคนที่ทำโอเค แต่บางคนก็ เยอะไปอ่ะ บางคนมันดูเชยอ่ะ
สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเดินแบบไหนก็แล้วแต่คนตัดสินคือกรรมการไง
ถ้าไม่ชนะพี่จะเอาปี๊บมาคลุมหัว
ทีมที่สาม ทีมที่สามต้องบอกว่าสูสีกับทีมหนึ่งมาก คนที่ที่ชอบที่สุดเนี่ยจีน่าก็จะแบบมีลูกเล่นมีความเป็น character ที่เด่นชัดส่วนมะปรางมาแบบโกโก้เรียบๆแค่นี้ก็พอละโกโก้ก็ชอบแต่โกโก้มีความรู้สึกว่าดูเป็นนางงามมากตอนเดินนะไม่เท่าไหร่แต่พอ pose ปุ๊บโอ้โหค่ะทุกอย่างเป็น มงกุฎมาเลย
คุณเต้ต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่าใครคือผู้ชนะในแคมเปญวันนี้ครับ
เราสามคนคุยกันมา ใช้เวลาพักใหญ่อยู่นะครับเพราะว่าสูสีกันมากจริงๆแต่ผู้ที่ชนะในแคมเปญวันนี้ คือทีมที่สามครับ
เกดเตรียมมงกุฎนี้มาหลายวีคแล้ว ไม่ได้ใส่สักที ขอครั้งหนึ่งนะคะ ทีมลูกเกด ได้บัลลังก์กลับคืนมาแล้วจ้ะ